นครศรีธรรมราชฟ้าเอินล้าน
จับตัวตีตราจอง รักน้องก็จองได้ไหม
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็น200โสดเป็นบางเวลาแฟนเธอมาไม่ได้เวลาย่อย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 
ประกวดงานโอท็อปแล้วก็ดวลไมค์อาสยามการอำเภออะไรอย่างนี้
โอท็อปได้ที่เท่าไหร่คะ
ติด1 ใน 10ค่ะ แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนบลาสาวโนราเลยจอย ประกวดอยู่ทั่วไปค่ะ
แล้วอาของอาสยามล่ะคะ
ได้ที่1ค่ะ ยามลำชอยมาพาใจหน่วงหนัก
น้องปาพี่ยังไม่เห็นหนูเต้นเลย
ไม่เป็น
นี้สมมติว่าหนูได้ไปแข่งในรายการกิ๊กดูเนี่ยช่วงที่เขา battle กันเขาเต้นกันยับเลยอะแล้วหนูทำไงอะ
หนูกลับไปซ้อมค่ะ
อยากดูวันนี้เลยอะอยากตอบแหลได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เจ้าที่แรง
ไม่ได้ค่ะ
ตืด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ร้องช่วยงานแต่งงานงานบวชอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยค่ะไม่รับทุกงานค่ะไม่รับทุกงานค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและก็ท่านนายกอบตนะคะดิฉันชื่อเด็กนางสาวเด็กนางสาว นางสาวอุมาพรยอดชัยค่ะ
แนะนำสิครับนครศรีธรรมราชมีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้าง
ขั้นตอนก็คือธรรมชาติค่ะธรรมชาติเป็นที่หนึ่ง
และอาหารล่ะครับ
แกงผุงปลาค่ะวันเรา จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้
เด็กหญิงทรายครับมีเพลงเร็วๆสนุกๆไหมครับ
มาแล้วก็เต็มที่เลยค่ะมาแล้วก็เต็มที่เลยค่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
มีเพลงเร็วสนุกๆที่มีท่าเต้นโชว์ลีลาไหมคะ
เต้นไม่ค่อยเป็นเต้นไม่ค่อยเป็น
No.
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแล
ไปแข่ง battle เขาให้หนูเต้นทำไงอะ
เต้นค่ะ
เต้นวันนี้เลยได้ไหม
เพราะกรรมการเขาไม่รอดูวันนู้นนะคะเขาดูจากเทปอันนี้ค่ะ
แน่นอกก็ได้ตืดก็ได้สวยไม่มากแต่ท่ายากหนูเยอะก็ได้ฟาดเรียบ เต้นเหมือนเต้นมันๆเหมือนเราอยู่กับเพื่อนน่ะไม่ต้องอาย พ่อปิดตาไว้ก่อนก็ได้ครับ
เป็นนิดๆนะคะเป็น
สมมติหนูไปเจอจังหวัดอื่นเงี้ยจังหวัดอื่นเขาใส่มายับเต้นมาปุ๊บเราแพ้แล้วทำไงเราเป็นตัวแทนของจังหวัดนะ
มันแน่นอก ต้องยกออกเรื่องใหญ่อย่างนี้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เคยประกวดอะไรมาบ้างครับน้องพลอย
เคยประกวดมาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิด
มาสเตอร์คีเข้ารอบกี่คนคะ
ไม่ได้เข้ารอบค่ะไม่ได้เข้ารอบค่ะฝากรัก ลมพามาหาพี่
เคยดูรายการกิ๊กดูไหมคะ แล้วเชียร์จังหวัดไหนตอนนั้น
ลพบุรีพี่พึ่งค่ะ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน
ถ้าเราได้รับเลือกเป็นตัวแทนแล้วเราไป battle น่ะใช้เพลงเร็วต้องเต้นสนุกสนุกเลยใช้เพลงอะไรคะ
แต่งงานกันเถอะ
เพลงใหม่ๆเหรอคะ
คุณนายขาวแมลงสาบ
วิ่งมาเลยวิ่งมาจากตรงนู้นเลย
คุณนายขาวแมลงสาบ คุณนายขาวแมลงสาบคุณนายขาวแมลงสาบ
คุณนายขาแมลงสาบ
โอ้โหเอาพอร้องผิดอ่ะเอาพอร้องผิดอ่ะ
เอาใหม่
โอ้โห คุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในห้องหนูค่ะ
ความจริงก็คือใจเธอแหละคิดจะจากลาตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้
น้องอ้อมเล่นดนตรีด้วยเหรอคะ
ค่ะ
เล่นอะไรคะ
เป่าแซกโซโฟนแล้วก็คลาริเนตแล้วก็กลองชุดได้นิดหน่อยค่ะ
เต้นได้ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์คณะค่ะ
รู้เพียงแค่ทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้คือใจ ดวงเดียวที่รอ
ต้องมีความมั่นใจเต็มที่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีความมั่นใจแล้วเราก็ไม่รู้จะมาเพื่ออะไรนะคะถ้ามีความมั่นใจคือเรามาจุดประสงค์เพื่อชุมชนแล้วค่ะ
เอาเป็นแบบถนัดพี่เลยดีกว่าเชียร์รำวงเลย
เอารอบนี้ครับจัดจังหวะรำวงให้กับคุณแม่บ้านก่อนแล้วกันนะครับมากับผลงานเพลงเอาใจแม่ครัวด้วยแล้วกันนะครับผมแม่ครัวจ๋าครับสายันสัญญาครับแม่ครัวคนดีวันนี้แล้วจะแกงอะไรจ๊ะ บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย
ผมอยากดูพี่เต้นมากกว่านี้
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอย
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ไฟ ขี่ไฟ เขานั้นคงแน่งนายละเบื่อนั่งหลังฝ่ายหลังฝ่าย เบื่อเคี้ยวเกี้ยวข้าว
ตอนนี้นะคะไมค์ก็รับงานค่ะงานโชว์มโนรานั่งตะลุงร้องเพลงบอก สิบนิ้วน้อยคอยบังคมก้มเกศา ไหว้ตายายมโนราสง่าสี ไมค์ประกวด Miss Country Girl Thailand นะคะของปี 56 ค่ะได้ที่ 1 ค่ะของประเทศเป็นตัวแทนจังหวัดนะคะไปประกวด มรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อนดินแดนเมืองคอนมีรำฟ้อนดำควา
เต็มร้อยนะคะเพื่อตำบลเขาแก้วจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ย ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย
เมตตามหามงคลละแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ
เพลงเพิงก็มานึกเอาที่เนี่ยครับไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย
เคยประกวดวงดนตรีลูกทุ่งยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทสระดับภาคค่ะ แล้วก็วงดนตรีลูกทุ่งระดับจังหวัดอะค่ะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี
เป็นนักร้องด้วยค่ะ ตามงาน To Be Number One ค่ะ
ได้ที่อะไหรครับ
ที่หนึ่งค่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด
ตืดได้ไหมครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ ก็คือร้องแบบให้เป็นตัวเองอะค่ะ ก็ไม่ได้เตรียมตัวคือเอาแบบธรรมชาติตัวเอง อย่ามัวไปจอง ติดนักร้องคนดัง เต็มร้อยค่ะ
เอาเทียนพันเล่มมาจุด ส่องใจ ประกวดตามงานวัดทั่วไปอะค่ะมีงานที่ไหนก็จะประกวดอีกอย่างหนึ่งก็ชอบประกวดนางนพมาศอะไรแบบนี้ด้วยค่ะมีประกวดนางงามอะไรแบบนี้ก็ชอบไป เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ ได้อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีว่าโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดแต่ว่าหนูเลือกมานี้เพราะว่าหนูชอบรายการกิ๊กดูมากหนูติดตามทุกอาทิตย์เลยค่ะชอบดูตอนเงาเสียง
แล้วหนูมีเงาเสียงเหมือนใครไหม
<laughs> มีเงาเสียงเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใคร
สวัสดีครับผม นายดุสิตวิทยาพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชคว้าเงินล้านในครั้งนี้มาได้จะนำมาใช้ในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ของตำบลภายในโรงเรียนวัดคีรีกันหมู่ที่ 3 แห่งนี้ครับ